จึงมาหลายเลยพี่น้องเอา ไป ไปไป
อ่าคือมาละองค์กรเลยส่งผลคัดเช็ค
เอา ออกไปเถอะวะเอา
เที่ยงยี่ห้า
เอา
มึงพักบ่อมาทำเนี่ย
อืม
เข้ามาแบบนี้ได้ไง
ไม่ได้พักเขาเลย
เอาดิ
บางเทื่อส่ง
ไม่ได้พักกินเขาเลย
ส่งไปคัดเช็คแต่เที่ยง ผลคัดเช็คออก
ไปแล้วไปแล้วไปเยอะแล้วไป
เกือบห้าโมงแลง
โดนอีกโดนอีกแล้วโดนอีก
เกาฮอต
ต้องเล่นเกม
แล้ว
ไป
แล้ว
ดอกดอก
เกาฮอตไปเกาฮอต เอาละ
โดนอีกแล้วโอ้
เอาฟรีไหมเนี่ย
นี่บอกของพี่
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
ออกบ่
อ่า
ตัวดิ
เอาไม่มีตัวอย่างไม่มีตัวอย่าง
ต่อเขาหมด ไปให้เขาเข้ากี่รถ
ต่อมา
ต่อไปพุ่น
บ่ได้บ่ได้
เอาตัวไหน
เออ
เออ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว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 ผู้ใดเบิดก่อนเนาะบาทเดียว
กินดิเอาดิ
กินตัวกินตัวนั้น
อ่า
กิน
ใครไวกว่า
เฮ้ยคุณเอาถูกหมากไหมเนี่ย
ไม่กิน
วางเลยวางวาง
อย่าอย่าอย่าถอย
วางโว้ยอะไรวะ
เกือบ
มึงลูก
เอาดิเอาเอาดิเอาจับกินเลยเหรอ
เดินมาตาเดียว
ไปให้กินจะบอ
ไล่กินอีกตัวหนึ่ง ไล่เข้ามุมเออ
ไล่เข้ามุม
มันไล่เขายัง
แล้วปล่อยดีกว่า
เสียเปรียบมันไล่
เกลียดแล้ว
ยึดยึดตาเดิมยังเขา
เอาไปไป
เอ้าไม่ยอมเข้าเข้าเมื่อไหร่ตาย
ไล่เข้ามุมอีก
เออ
ไม่ไล่เข้ามุมไปวะ
ไล่เข้ามุม เอาเขาเข้าฮอตไปเลยสิ
เอาให้
เอา
กินกิน
เขาเข้าไปสิเออ
กิน
อาขานะอาขานะคุณไม่กินนะคุณเขาจับกินแล้วเนี่ย
โอ้ย เอาโดน
โอ้
โอ้
โย่ยเอ้ย
โอ้ยอาจารย์ไม่ดูแลเลยลุงคิดเลย
อาเข้าหางอื่น
ไม่แพ้อะไรแพ้แม่งดูข้างๆเลย
แพ้อย่างเดียวเลย
เองก็บอกเขาไปสิสับสนเพราะอาจารย์เยอะนี่แหละบอกให้ให้ผมเดินเองบ้างดีบอกเออ
เออเอามา มา มา
มุด
หมุดไหม
ว่ายังดำน้ำไปเรื่อยลำบาก
เอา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 
เอาแล้ว
เอา
เอาแล้ว เอาไปไปไว้ไปไว้
เอา
อัดไว้อย่างนั้นแหละ
อย่าเปิดดิของนี้อย่าเปิดดิ
อย่าอย่าเปิดเดี๋ยวมันขาดเออ
เอา ไม่มีตัวอย่างแล้ว
หลอกล่อให้เขามามุมนี่แหละ
ไม่มีตัวอย่างแล้ว
เรา
ได้ยังอะนะได้ยังอะนะ
ลองเบิ้ง
ได้ยังอะนะ
เปิดหมากินสองเลยแหละ
มองทั้งยามดูยาทั้งม้วนกันแล้ว
โอ้
หาพอดีละม้วน
เป็นแต่เซตสามแท้ออกตัวนั้นเดี๋ยวก่อนว่า
อืมเต็บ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 
เป็นแต่เซตสามอีกแล้วนั่นน่ะมากนี่บ่เก็ตบ่
ใช่เหรอ
ฮึบ
เอาไปก่อนไปก่อน
ได้ยังอะนะ
ไม่มีตัวอย่างแล้วคุณเข้ามาผมแย่เลยนะ
อย่าออกนะอย่าออกสูตรนะ
ต่อดิ
อย่าออกสูตรนะ
ต่อมั่นใจนะอ๋อมั่นใจก็มั่นใจไม่ว่ากัน แต่เขาฮอตดีกว่าเรา เอามากินน้ำเข้าวัด
เออเข้าเข้ากิน
เอาเอาให้โอกาสนะ
ไม่เดินตรงนั้นออกมาโอ้
อันนี้เข้าวัดนะ
เออเข้าไป
เข้าแม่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 
เข้าเนี่ย
เอ้ย เข้าอีหลีว่ะ
ตัดสองเอาเอา
เข้าอีหลีว่ะ
อาจารย์ช่วยเขาหน่อย
เข้าอีหลีว่ะ
โอ้ยไม่ ไม่ช่วยเลยป่ะ เครียดหนักแบบเนี้ย
เข้าอีหลีว่ะ
ยอมซะ เดี๋ยว
แล้วมึงไม่ต่อไอ้เจมส์ต่อ
จะเอาเอายังไงเอา
ต่ออะไรนี่เขากินนี่เนี่ย
ไม่ต่อไม่ต่อ
เอาเลย
ฮอตนี่
เอาเนี่ยอ่าเอาเอาเลย
เออ
อาจารย์บอกสิ
บอกว่าได้แล้วตอนนี้
เออไปจุกกันอยู่มุมเดิมมันละ
บอกตอนนี้ก็ที่เขาอาจารย์เท่านั้นแล้ว
เออไปจุกกันมุมเดิมมันละ
เอาดิเอาจนไม่มีใจไม่มีใจยางอ่ะเอาคุณจะจับตัวไหนเอา
เออ
มา
เอาเลยต่อทิ้งเลย
ออกมานี่นี่
ตอนดิ
อะ
เอาฮอตกินน่ะ บอกไว้ก่อนเลยเอาดิไม่มีตัวยางอ่ะ
อ่า อ่า เอาทีละหนีไปไหนบาททีนี้เอาทีละ เอาทีละ
คุณจะอย่างไหนอ่ะเอาคุณจะอย่างไหนเอาคุณจะอย่างไหนเอา
เบิดแล้วเบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เนี่ยนี่เอามันกินไป
เอานะ
อืม
มั่นใจนะ
เออ
กิน
โอ้
เอา
ไปไปต่ออีกบาทเดียวเนี่ย
เอา
ไม่ได้กินตอนไหนวะเรามานี่
ไปต่ออีก
เอา
อันนี้ก็ฮอตมาจับกินตัว
กินเนี่ย
โอ้ได้ต่อเขาฮอตแล้วบาทเดียวเนี่ย
โอ้ยกิน ตัวไหน
โอ้
ตัวหมักเดียวละหมักอื่นผมมีแล้ว
กิน โอ้ยไป เข้าวัด เอา คุณจะเข้าไหนอ่ะ
เข้ากินคอมึงดิ
เอา คุณจะอย่างไหน
ไหนก็มาแล้ว
อย่างไหนเอาอย่างไหน โอ้ขาดเลยเนาะ
โอ้ขาดปัดเลยว่ะ
เป็นไง
เป็นไหนอาจารย์
เป็นไงอาจารย์
เป็นไหนอาจารย์
ให้อาจารย์ลงเลยนะ
เออคือเก่งเนี่ย
เป็นไหนเนาะ
ยังได้อยู่เกมนึง
มัดมัดอาจารย์รวมกันมาเลยมาบอกกูเลยนะ
เฮ้ยนี่ใบอะไรนี่ ฮะ ใบล่าบ่เนี่ยฮะ
อาจารย์สามอาจารย์เนี่ย
อืม
โหระพาบ่เนี่ยก็ใหญ่
หมอ
ไอ้ที่เรากินเมื่อกี้บ่เนี่ย
บ่แม่นอย่าหาเห็ดเด้อ
เอาเอาเอา
ว่าดิ
ลิงแข็งแกแด่ไปบ่รู้เรื่องเด้อ
บ่แม่นบ่
ไม่ใช่นะ เอาเอาเอาเครียดแล้ว
ลงขึ้นมา
เออ
ส่งขึ้นมามาเลยอาจารย์มารวมกันมา
เออโดนสองอีกน่ะมาแล้วล่ะ
กินฟรี
เออกินวิ่งไหนมาโดนสองล่ะ เออ
เอาดิ
ตั้งลำ
ตั้งลำ
อืม
เครียดหนักแล้วเอาให้ไปก่อนจัดไป
อ่า
ลาบคาบหนึ่งมา
มึงอะไร
หนึ่งสองสามแม
เอ่๊ะมาฐาน
ม
เออมาตรฐานแท้
แล้ว
เป็นยังไง มันอาจารย์รวมมา
เออ
อย่านะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเขานะ
เอาแล้วอาจารย์
หนีเข้าวัด
อย่านะ
ออกตัวแล้วอาจารย์
ไม่เกี่ยวนะ
หนีเข้าวัดเออเออเราหนี
ออกตัวแล้วอาจารย์ออกตัวแล้ว
ออกตัวก่อนแล้วนะ
เข้าวัด
เอากิน
อ่า
เอาดิ
อุด
อ่า
เอาแล้วเอา
อ่า อ่า
มาหา
แล้วเอา
อ่า
มาหาอุดเก่าโบอยูแล้วตายดิ
จับอีก เอา ไม่มีตัวอย่าง
ไม่มียังไงเยอะแยะ
เอาดิไปกินอีก แม่มันหนึ่งสองเอาไม่มีตัวอย่างละคุณจะเดินไปไหนล่ะจับกินอีก
โอ้โห
เครียดเลยไหม
เอ๊
โอ้ย
เอาจริง
เขาอ่อยหรือเปล่า
เอาดิ เนี่ย เอาดิ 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 เขากินไหม
เข้ากินดิ
รออะไรล่ะรออะไรล่ะ รออะไรล่ะ มา
เข้ามาอีกตรงมาเออ
มามา อ้าวอาจารย์ช่วยแล้วนะ ไปไม่รอดแล้วฟรีแล้ว เครียดแล้ว
ดันตรงนู้นขึ้นมา เออดันมาตรงมาเลยเออ
เออ มีตัวอย่างแล้ว
มันไม่ต่อมันรู้ไปนี่
มีตัวอย่างแล้วเอาฟรีนะเนี่ย
โอ้ได้ของวัดไว้เดี๋ยววะ
ฟรีนะเนี่ยเนาะ
ไม่มีหรอก
พี่ตรงไหนมันมีของพี่หรอก ลองพี่ที่ล่ะ
เกาหัว
<laughs> ลองพี่ที่ล่ะ
เอาฟรีก็
เอาให้เขาเลือกกินเอา
ผมกินสองนะ
โอ
เอ้ยกินไอ้กินส้องให้เขากินสองเลยให้เขากินสองเลยให้เขากินสองเลย
เออเอาเอาไหนเอาไหน
เออเราก็โน่น
เออเออ
ขึ้นฮอตเลย
ใช่แล้ว
เออให้เขากินเลยกินได้อ่ะ
ให้เลือกกินจะเสียสองเสียสาม
นี่ไง
เออแล้วก็กินข้าวฮอตที่ล่ะ
โอ้เอาเรากินเขาฮอตไป
กินข้าวฮอตไปเอา
กินข้าวตาตรงรถ พี่ไรว่าแต่เนี่ยเน่าร้ายแล้วว่าแต่เนี่ย
ทำไมไม่เข้านี่
ขยับก็ไม่ได้อีกได้
อืม
เอา
เน่าแล้วว่าแต่เนี่ย
โอ
เฮิรนล่ะเฮิรนล่ะเฮิรนล่ะ
้อาจารย์เยอะจัดว่ะ
อืม
ขยับตัวเดียวตายห้าหมดเลย
เออโอ้ยจากขามากับขา
ต้องยอม
โดนไปแล้วนี่เรา
มาดีเนาะ
กินอีกจับกินเลยเออ
เอายอมแล้วยอมแล้ว
นะ
เอาดิ
ยอมแล้วเหรอ
จะยอมแล้ว
เดี๋ยว
จะยอมแล้วจะยอมแล้ว
เออ
จะเจอกับพี่หลวงมา ไม่เล่นนานนะลงมาเถอะ
โอ้ หนีหนีอย่าให้กิน
ยังจะไปเข้าฮอตอีกเหรอ
เข้าดิ
ไปกันฮอตไหนเขาต่อรถไหนเขาต่อรถไปกันฮอต
ร้านร้านร้านยังร้าน
ต่อมาเลยต่ออย่างเดียว
ไปกันฮอตไปกันฮอต
ไปแล้ว
ตันแล้วหมดแล้ว
ไป
ต่อ
กิน
กินสองนี่ กินสองนี่
กินสอง
เออ
เออ
ไม่กินสองหักขานะ
เออ
รออยู่แล้ว